ตอนที่ สามสิบห้า เปิดเทอมวันแรก ส่งพี่และน้องที่โรงเรียนทั้งหมด สี่ ที่ กลุ่มแรกที่จะเดินทางไปคือ โรงเรียนบ้านสัตหีบ พี่โฟกัส เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้สวมแว่นตาดูคงแก่เรียนกำลังช่วยน้องพีพีที่ผมชี้ฟูจากการเพิ่งตื่น นอนจัดชุดนักเรียนให้เรียบร้อย โดยมีเพ่ยเพ่ยคอยเดินเช็คความพร้อมของกระเป๋าเป้ ไปกันเถอะ น้องพีพีเดี๋ยวเราจะสายตั้งแต่วันแรกนะ พี่โฟกัสบอกพร้อมจับจูงมือน้องชาย ที่มุมหนึ่งของรถโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด พี่โมนา ที่มัดผมหางม้าสูง ดูทะมัดทะแมง กำลังช่วยน้องมิลินที่ถักเปียสองข้างอย่างประณีตสะพายกระเป๋า ไม่ต้องกลัวนะมิลินพี่อยู่ตึกข้างๆนี่เอง พี่โมนาปลอบน้องสาวตัวน้อยท่ามกลาง พี่น้องคนอื่นๆ อย่าง ซานต้า ชิ ไตเติ้ล นัตโตะ และพี่โฟกัส เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ยืนรออยู่ใกล้ๆสำหรับกลุ่มโรงเรียนมารีวิทย์สัตหีบ แม่กุ้งที่มีผมสั้นมาดมั่นกำลังตรวจเช็คความเรียบร้อยของพี่เคน พี่ชายคนโตที่เซ็ตผมมาเรียบกริบดูหล่อเหลา ดูแลน้องๆด้วยนะเคน แม่กุ้งกำชับ ขณะที่โกมุ้ยคอยยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆรถคันใหญ่ที่เตรียมพร้อมออกเดินทาง น้องๆกลุ่มมารีวิทย์ต่างวิ่งกันวุ่น ยักษ์สิทธิ์ที่มีแก้มยุ้ยน่ารักกำลังหัวเราะชอบใจเมื่อเห็นพัฟมัดผมด้วยหนังยางหลากสีสันสดใส พัฟผมเธอเหมือนสายรุ้งเลย ยักษ์สิทธิ์ทักทายพี่สาว โดยมีพี่พลิต ยาดา พาไล เซน ฟาไล เซน ฟาร่า เซย่า และพี่เส้นเดินตามมาติดๆพร้อมเสียงหัวเราะที่สดใส กลุ่มสุดท้ายคือโรงเรียนสิงห์สมุทร หนาเป้งที่มีเคราใต้คาง ดูเท่กำลังคุยอยู่กับอามิน หลานสาวผมยาวที่สวมแว่นตาหนา ตั้งใจเรียนนะมิน นาเป้งกล่าวโดย มีโกซวง โกเล็ก กูศัก กูแจ็ค แปะเอด อึ้มกล้วย และแม่ชาลี คอยส่งเสบียงชุดสุดท้ายให้ก่อนรถจะเคลื่อนตัวออกไป เหล่ากงที่สวมหมวกแก๊ปใบโปรด และเหล่าม่าที่ยิ้มกว้าง ภายใต้แว่นสายตา เดินออกมาส่งทุกคนที่หน้าบ้าน ไปดี มาดีนะลูกหลานทุกคน เหล่ากง โบกมือ ให้รถทั้งสี่คันที่กำลังทยอยเคลื่อนออกจากบ้านไปสู่โรงเรียนสี่แห่งที่แตกต่างกัน เพยเพยที่มีผมทรงบ๊อบสั้นรับกับใบหน้า และชาลีที่ตัดผมทรงสปอร์ตดูทะมัดทะแมง ต่างหันมาโบกมือลาสมาชิกในบ้าน เป็นครั้งสุดท้ายผ่านหน้าต่างรถ ความวุ่นวายในตอนเช้าจบลงด้วยความอบอุ่นใจ วันเปิดเทอมใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พร้อมกับความรักจากทุกคนในครอบครัว